สวัสดีจ้าน้องๆทุกคนมื้อนี้นะ พี่แก้วสิพาไปเรียนรู้วิธีการขึ้นรถไฟอยู่ประเทศเกาหลีเนาะจ้ะคลิปนี้เหมาะสำหรับน้องๆที่เพิ่งเดินทางเข้ามาใหม่ เรายังเดินทางไปไสมาไสบ่เป็นหรือว่าน้องๆที่กำลังสิเดินทางเข้ามาหรือว่าคนที่สิเข้ามาท่องเที่ยวเนาะจ้ะก็สามารถเบิ่งวิธีการโดยสารรถไฟในคลิปนี้ได้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้า ก่อนอื่นเนาะจ้ะก่อนที่เฮาสิเข้าไปหารถไฟเฮาต้องสแกนบัตรเข้าไปตรงนี้ก่อน ใส่บัตรโดยสารของเฮาเนาะจ้ะสแกน นี่แหละตรงช่องนั้นเลยจ้ะ แล้วก็เดินเข้าไปเลยสังเกตเมื่อวานมันสิมีลูกศรสีเขียวๆเห็นนะ ทางด้านล่าง ก็เข้าไป แกสแกน โอเค ตอนนี้พี่แก้วได้ลงจากรถไฟ ขบวนแรกแล้วเนาะจ้ะเราสิไปต่ออีกสายหนึ่ง ตอนนี้ก็หาทางออกไปก่อน พี่แก้วสิไปต่อสายสีเขียว ถ้าเกิดระหว่างทางเนี่ยเราอยากเข้าห้องน้ำเนาะจ้ะก็บ่ให้สังเกตเบิ่งป้ายนี้ได้เลยรูปห้องน้ำว่าจังชินเนาะ เมื่อกี้พี่แก้วลงจากสายสีเขียวอ่อนบัดนี้สิไปต่อสายสีเขียวเข้มนะจ๊ะ นี่แหละเขาบอกให้ไปทูอู ชอนอะไรสักอย่าง <laughs> อีกฝั่งหนึ่งเป็นสายสีม่วงอะเขาก็ย่างตามป้ายไปเลยตามลูกศรไปเลยจ้ะ เนี่ยเราจะไปป้ายไหนเราเบิ่ง ตรงนี้ พอเรามาฮอดหม้องรถไฟแล้วเราก็สังเกตง่ายๆ ตรงเนี้ย ว่าสถานีต่อไป ตอนนี้เราอยู่จั่งพี่แก้วอยู่วางชินลีเนาะจ้ะ สถานีต่อไปเบิ่งลูกศรเลย หัวลูกศรไปทางใด 209 ฮันยางแด สถานีต่อไปคือฮันยางแดเราก็เบิ่งในแอปรถไฟ เดี๋ยวพี่แก้วสิมาสอนอีกทีหนึ่งว่าแอปรถไฟเบิ่งจั่งใด คันเราสิไปฮันยางแดเราก็ขึ้นตรงนี้ได้เลย คันเราบ่ไปตรงนี้เราสิไปชางวางชินลีจิบลีอะไรเนี่ยเราก็ต้องขึ้นไปอีกหม้องหนึ่งเนาะจ้ะ เป็นคนละเส้นทาง เราก็ยืนรอรถไฟนั่งรอรถไฟมาสักพักหนึ่งเนาะ เนี่ยเวลารถสิมาเขาจะประกาศบอกแบบนี้แหละ มาแล้ว มาแล้ว รถไฟมาแล้ว ขึ้นไหน ตรงนี้ขึ้นได้ป่ะนี่
ยางออกไปข้างนอก เดี๋ยวเจอ
ให้เขาลงก่อนแล้วเขาจังขึ้น พี่ ลืมบอกไปว่าเวลาอยู่เทิงรถไฟเราบ่ต้องห่วงเนาะจ้ะว่า เราสิบ่รู้จักว่าเราสิลงหม้องใดเพราะว่าเขาสิประกาศบอกตลอดทางว่า ป้ายเนี่ยก็คือป้ายที่สิฮอดเนี่ย คือป้ายใด แล้วก็ป้ายถัดไปเนาะทางอึมยอกสิเป็นป้ายใดเนาะจ้ะ คันเราฟังบ่ ชัดเจนเราก็สามารถเบิ่งที่ ตรงหน้าจอคอมเห็นบ่หน้าจอคอมด้านบนน่ะ สามารถเบิ่งได้ ว่าป้ายต่อป้ายที่สิฮอดเนี่ยคือป้ายหยัง แล้วเขาก็สิบอกว่าให้ลงประตูใดประตูซ้ายหรือประตูขวาเนาะจ้ะ ตอนนี้พี่แก้วก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วสถานีซัมชินเนาะจ้ะ พี่สิออกประตู3ประตู4เดินตามลูกศรไปเลย คนเยอะมากขนาดช่วงโควิดนะนี่ จุดหมายปลายทางของพี่ในมือพี่แก้วในมื้อนี้ก็คือ สิไปเบิ่งดอกซากุระอยู่สนาม อยู่ ทะเลสาบซกโซนเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่แก้วก็ต้องลาจากกันเพียงเท่านี้เนาะจ้ะเป็นจั่งใดง่ายบ่สำหรับวิธีขึ้นรถไฟอยู่ประเทศเกาหลี แล้วเบิ่งบรรยากาศด้านหลังสวย ค่ะน้องๆที่สิมาเที่ยวหรือมาเฮ็ดงานเนี่ยบ่เข้าใจตรงใดก็สอบถามเม้น มาในคอมเมนต์ได้เด้อจ้าว่าเดี๋ยวพี่สิตอบให้ว่า คันไปบ่ถูกเฮ็ดจั่งใด แล้วแอปรถไฟเดี๋ยวในคลิปถัดไปเดี๋ยวพี่แก้วก็สิอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะว่าเป็นจั่งใดสำหรับมื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ